สวัสดีค่ะ วิถีควาญชราค่ะ ยายเตี่ยคุณตากำลัง แก่ยายเตี่ยสิเอาเขาห่มแล้วพี่น้องสิเอามาไปเขาห่ม ยามมื้อเช้า นี่คือกองหญ้า หญ้าเพื่อสิแบกไปให้เรากินอยู่ในห่ม ตอนนี้ตาจะเอาเขาห่มก่อน เบิ่งความน่ารักของยายเตี้ยยายน้อยค่ะ ตาก็ แก่แก่เสร็จแล้วตาก็สิเอิ่นเอาเลยถ้าเบิ่งพี่น้อง ยายเตี้ยเราก็สิย่างน้ำก้นต้อยต้อย เวลาคุณตาแก่โซยายเตี้ยก็สิยืนนิ่ง ยืนนิ่งเพื่อสิให้คุณตาได้แก่ ยายยายหน่อยเสียงยายหน่อยคำราม ยายหน่อยอยากอยากเขาห่มแล้วว่าสัน ว่ายายเตี้ย เตี้ยเร็วๆเตี้ยเร็วๆยายหน่อยว่ายายเตี้ยเอิ้นยายเตี้ยเร็วๆอยากเข้าห่มกินยาแล้วว่าสัน ไปแล้ว พอคุณตาแก่ได้ยายเตี้ยก็สิเร็วเร็วไปเลย ตามตาไปแล้วยายเตี้ย ยายหน่อยยืนรอ ตาก็สิเอายายหน่อยกับยายเตี้ยไปพร้อมๆกันสองยายก็สิ ตามคุณตาต่อยต่อยไป ยายเตี้ยก็สินำหนาไป ยายเตี้ยนำหนา คุณตากับยายน้อยก็สิตามหลังไป ยายเตี้ยเราหูมองดี เราก็สิไปของเราเอง ไปเขาห่ม กินน้ำเขาห่ม ยายเตี้ย สบายยายเตี้ย ปานกดรีโมทแล้วพี่น้อง แก่ได้เราก็สิหูจักหมองของเราเองเลยเรียบร้อย บ่ต้อง บ่ต้องยุ่งยากน้ำเล่าเราก็สิไปของเราเองปานรีโมทแล้วพี่น้อง ไปหอดโฮมแล้วเราก็สิไปอยู่หมองของเรา ไปหอดโฮมแล้วเราก็สิอยู่หมองของเราอย่างบ่ต้อง คุณตาบ่ต้องบอกยาก ยายเตี้ยเราสิหู ของเราเอง เบิ่งนะพี่น้อง ไปยืนรอคุณตา ยืนรอคุณตาอยู่หมอง หวัดดีสวยหวัดดีค่ะ บอกหยังก็ได้ค่ะคุณตาบอก <laughs> บ่ได้บอกบ่ได้บอกได้ทุกคน <laughs> บ่ได้บอกได้ทุกคนเลยพี่น้อง บอกหยังก็ได้บอกหยังก็หูมาเองก็ได้ห่ม แต่ว่าต้อง ต้องคุณตา สวัสดีสวยๆพุ่นน่ะเอ้ยหวัดดีว่าซั่น <laughs> น่ารักขนาดน่ารักน่ารัก <laughs> ฮักกัน ฮักกันพี่น้องฮักกัน ฮักกันหลาย น้อยก็ฮักคือกันฮักคือกันฮักคือกัน <laughs> บ่ฮักบ่ได้เด้น้อยก็เครียดเป็นเด้ <laughs> ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณที่เข้ามาเบิง ช่องวิถีควาญชราให้กำลังใจตากับยายเสมอมาขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปซ้ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ ยายเตี้ยสวยๆสวัสดีค่ะ